ครับ เนื่องจากผมลงคลิปไปแล้วมันจอดำนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมจะผมก็เลยอัดใหม่นะครับ นะ ก็เลยอัดใหม่ลงใหม่แล้วกันนะครับ แก้เพื่อแก้ปัญหานะครับ วิธีหา <coughs> เงิน M สองพัน ภายในหนึ่งวันนะครับ รีบเลยนะครับ วันเดือนนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ เดือนนี้ก็จะหมดกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีของ อาร์ โอ เอ็ม แล้วนะครับ ที่แจกตั๋วบวกสิบห้า นะครับ เพื่อนๆรีบเลยนะครับ รับตรงไหนนะครับ ไป เราไปดูกันนะครับ อ่า ไปที่เมืองอันแรก แล้วก็ ฝั่งขวาก็อันแรกนะครับ แต่ข้อกำข้อไอ้มันจะมีข้อกำหนดนิดนึงนะครับ เพื่อนๆต้องปลด ปลดล็อกแล้วก็ต้องฝาก เข้ามาตรงคู่มือ เข้ามาตรงนี้นะครับ คู่มือนักผจญภัย อ่า แล้วก็มาดูตรงค่า status เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี ปลดล็อก ตันอยู่ที่ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ฝาก สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ให้ดูอันที่สองนะครับ อันแรกคือปลดล็อกนะครับ บางคนปลดล็อกแล้วก็ไม่ฝากนะครับ เอาไป ลง อี เอ็กซ์ ลงตลาด ลงอะไรนี่นะครับ แต่ต้องดูอันล่างนะครับ นะ อันล่างนี้ต้องให้เกิน สามร้อย นะครับ ทำตรงไหนทำตรงนี้นะครับ เป็นรูป เป็นรูปหมวกนี้นะครับ ฝากอะไรก็ได้นะครับ เนี่ย ฝากอะไรก็ได้นะครับ ให้ฝากไว้ให้ครบ สามร้อย อัน นะ ก็จะ มันก็จะปลดให้เรานะครับ มารับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดเข้ามาอันใหม่มันจะอยู่อันกลางนะครับ อ่า อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวบวกสิบห้า เมื่อเราแลกมาแล้วมันจะให้เลือก โล่ เสื้อ เสื้อคลุม แล้วก็รองเท้า แล้วก็ประดับนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกประดับนะ ถ้าจะได้ M เยอะสุดนะครับ ให้เลือกประดับจะได้ M เยอะสุดนะครับ อันล่างนี้ก็จะปลดการ์ดบอสนะครับ แต่จะปลดล็อกเฉยๆนะ จะไม่ได้การ์ดนะครับ ต้องมีสมุดสี่ร้อยอันล่าง มันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆเลือกเอา ประดับ แล้วนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เครื่องประดับนะครับ ให้เลื่อนลงมา ตรงแมวดำนะครับ แมวดำตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า แมวดำตรงนี้เห็นไหมบวกสิบห้ามันจะอยู่ สองพันหนึ่งร้อย เอ็ม คือ คือก่อนที่ผมจะลงคลิปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกให้เพื่อนๆได้เลือกเกาะใช่ไหมครับ เกาะตอนนี้มันอยู่ หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม แปลว่า อันนี้จะได้เยอะกว่านะครับ ห่างกันไม่เยอะนะ ห่างกัน สี่ร้อย เอ็ม แต่อันนี้จะได้เยอะกว่านะครับ <coughs> อันนี้ craft ไม่ได้นะครับเอ้ย อันนี้ craft ได้ ต้องขออภัยด้วย อันนี้ craft ได้นะครับ แล้วก็เอาไปออฟแมวสำหรับใครที่ดวงไม่ดีนะครับ ออฟแมวไม่ได้ ก็กดมาที่เลขสิบห้าแล้วกัน อ่า กดเลขสิบห้าปุ๊บ ให้เพื่อนๆกดตรงราคานะครับ ให้ลูกศรมันหันขึ้น อ่า เห็นไหม ตรงนี้ กดเลขสิบแล้วกัน เปิดไปที่หน้าที่สิบแล้วกันนะครับ อันนี้มันแพงไปนะ เห็นไหม แปด เอ็ม เองนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ดวงผมนะครับ ร้อย เอ็ม ก็น่าจะไม่ได้ออฟสี่นะครับ การ การจะให้ตัวเด็กดึงหรือให้คนอื่นดึงต้องมีออฟสี่นะครับ นะ เราก็ซื้อไป แปด เอ็ม เอง เมื่อซื้อ แปด เอ็ม เสร็จปุ๊บ เราก็เอาประดับออกสอง สองข้างนะครับ หรือเพื่อนๆแลกอันไหนก็เอาอันนั้นออกนะครับ แล้วก็เอาของที่เราเพิ่งซื้อมามาไว้ตรงประดับ แล้วก็กดตั๋วบวกสิบห้านะครับ อย่าไปลืมกด อย่าไปหลงกดตั๋วก่อนนะครับ ไม่งั้นมันไปบวกชิ้นอื่นนะครับ ซวยเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนรับดึงนะครับ ผมรับดึงนะ ดึง ตอนนี้ผมมี เจ็ดพันห้าร้อย เอ็ม ผมรับดึง M ละ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ประมาณนั้น ก็ดึงได้สามยอดนะครับ หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ <laughs> โอ้ หา M หา M ยากนะครับ เพราะว่า M ตัวนี้ขาดตลาดเยอะมากนะครับ เพราะว่าคนดึงเยอะ เพราะว่ามันได้เกือบทุก ไอ ดี เลยนะ จริงๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้ตัวเด็กผมบอกเลยว่าตัวเด็กของทุกคนอะ <laughs> สมุดเกินไปเยอะแล้วนะครับ อันนี้คือครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับ โอ้โห เดินทางมาไกลมากนะครับ ครบรอบ ห้า ปีแล้วนะครับ อาร์ โอ เอ็ม นะ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมรับดึงนะครับ ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิป ทักไปในเพจได้เลยนะครับ <coughs> วันเดียวจริงๆนะครับ สองพัน เอ็ม นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภานี้ก็หมดเขตแล้วนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะ รีบเลยนะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปล่ามินิเล่นดีกว่านะครับ เพิ่งทำนะ ไวคิลี่ผมเพิ่งทำ นี่ไวคิลี่เพิ่งทำนะครับ สำหรับใครนะครับ ที่อยากเล่นไวคิลี่นะครับ ตอนนี้วาคิลี่โนหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก่อนเป็นเจนอสนะ ลงดันอะไร ปัจจุบันนี้วาคิลี่นะครับ โนหนึ่งแล้วนะครับ วาคิลี่ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า status อะไร rune ยังไม่ครบนะครับ เพราะว่ากำลังทำอยู่ ได้สี่เองนะครับ แค่นี้ก็โหดแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเล่น Valkyrie มันมีวิธีอยู่นะครับ นะ กดมาตรงนี้นะครับ ก็ สมัคร Paladin นะครับ อาชีพนี้ต้อง Paladin class สี่ก่อนนะครับ สมมุติเพื่อนๆสร้าง ไอ ดี มาใหม่ แล้วก็กด Paladin ตรงนี้นะครับ อัพเวล อัพเวลให้มันครบถึงคลาสสี่นะครับ แล้วเราก็ จะมีไอ้ Valkyrie ตรงนี้นะครับ เห็นไหม Valkyrie ตรงนี้ คลาสสี่ ปึ๊บ เมื่อเราสวิปอาชีพครบแล้ว ไปเมื่อเรา ได้ Paladin class สี่แล้ว ก็จะไปลงดันนะครับ ลงดันตรงนี้นะครับ นะ ลงดันตรงนี้นะครับ อ่าน มันจะเป็นดันใน มันจะเป็นดันในดันนี้นะครับ เป็นดันนี้นะครับ นี่ดันนี้ อ่า ดันนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นดันใน ตัวนี้มันจะเป็นเป็นดันนี้นะครับ ก็จะลงผมรับลงนะครับ รอบละห้าสิบบาทนะครับ นะ ดันนี้นะครับ ดันเนี้ยมันก็จะเป็นใน ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็จะมีพวก Paladin เสก โลก แล้วก็บาท แล้วก็ไอ ชูล่า แล้วก็เจนีอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เราจะลงได้พวกสไนนะครับ แอดไนชิ พระ แล้วก็พ่อค้าประมาณนั้นนะครับ สองด้านนี้นะ ก็รับลงนะครับ รอบละห้าสิบบาท ลั่นไหนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้ ไป เราไป เราไปไอ้นี่กัน เราไปล่ามินี่กันนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่ายังอยู่แน่นอน เพราะว่าไม่มีคนดึงแน่นอนนะครับ ไอ้ไม่มีคนไหนล่าแน่นอนนะครับ นี่ไงเจอแล้ว อาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับ เพราะว่าเพิ่งตื่นนะครับ เฮ้ย มีคนมาล่าแล้ว อาจจะพูดแบบ ผิดไปหน่อยนะครับ มีคนมาล่าไปแล้วครับ โอ้โห ยังมีนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเล่นระเบิดกัน
อ่า ไปตัวตัวนี้แล้วกัน น่าจะไม่เหลือแล้วนะครับ โอ้โห ไม่เจอเลยนะครับ เอ้ย ผมว่าจะล่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ สักหนึ่งตัวก็ได้นะ น่าจะไม่มีแล้ว มีอีกไหมตัวอื่น ตัวนี้ผมบอกเลยน่าจะเหลือ น่าจะ น่าจะยังมีนะครับ เฮ้ย คนเล่นเยอะนะครับ ผมบอกเลย ขนาดมินิยังไม่มีเลยนะครับ โอ้โห เย็ดเข้ คนกลับมาเล่นเยอะมากนะครับ <coughs> ปีหนึ่งเขาจะแจกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลยนะครับ เฮ้ย เจอแล้ว นี่ เจอแล้วตัวนี้ ตัวที่แบบคนไม่มากันนะครับ เอ้า เฮ้ย ยัง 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 มันไม่ขึ้นให้นะ โอ้โห แรงมากนะครับ สามสิบ เอ็ม เลยนะครับ เย็ดเค อันนี้ไม่ได้กินอาหารอะไรเลยนะครับ สามสิบ เอ็ม อ่ะ สุดจัดเลยนะครับ อาชีพนี้นะ ก็ทดสอบเล่นเฉยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ